สวัสดีครับ ผมเจนะครับ และนี่คือ VLOG หน่อยๆ VLOG ครั้งนี้นะครับ เราก็มาที่จังหวัดชลบุรีครับ เที่ยวทะเลกันหน่อย คือเราเนี่ยนะออกจากบ้านมาประมาณหกโมงนิดๆนะฮะ แล้วก็มาแวะกิน หาซื้ออะไรกินที่จุดพักรถนะครับ แล้วก็ที่แรกที่เราแวะนะก็คือหาดบางเสร่ครับผม จะเรียกหาดได้ไหมมันแบบเป็นหาดแบบหาดน้อยน้อยเดียวจริงๆนะแล้วแต่สวยนะบรรยากาศผมว่าสวยผมว่าชิลอะ ให้คุณไปนั่งแบบจิบเครื่องดื่มก็คือชิลอะไรเงี้ยนะครับ
นี่ครับเปลี่ยนเสื้อแล้วครับ เปลี่ยนเสื้อในรถนะฮะเพราะว่าผ่านมาครึ่งวันแล้วเรายังไม่ได้แวะที่ไหนเลยนะเพราะว่ามัวแต่หาที่พักกันอยู่นะคือแบบคนเยอะมากเยอะแบบเยอะสุดๆอะนะฮะก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะพักที่ไหนดีนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาก็ไปติดต่อที่พักอยู่นะครับก็ไว้เจอกันอีกทีตอนหาที่พักได้แล้วกันนะครับ
ไปพักจริงๆอ่ะก็คือหาดจอมเทียนที่ Dragon Beach นะครับผมถ้าพูดชื่อผิดขออภัยครับผมตอนแรกก็คือพอจองที่พักอ่ะตอนแรกหาที่พักอยู่ใช่ไหมพอจองที่พักอ่ะมันก็กลายว่าเออรอแป๊บนึงก็ออกไปหาอะไรกินเพราะว่าตอนนั้นมันกลางวันแล้วไงแล้วก็ออกไปหาอะไรกินปรากฏว่ากินได้พักหนึ่งฝนตก
นี่ครับเราก็ได้ห้องเราแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจกันว่าห้องห้องที่ผมได้เนี่ยมีอะไร นี่ครับเข้าประตูเข้ามาก็จะเจอเตียงนั่นเป็นเตียงของผมเอง ผมแล้วก็จะเจอโต๊ะ มีเครื่องแป้งนะครับแล้วนี่โต๊ะวางของนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตู้เย็นกับ ตู้เซฟ นะครับผมตู้เก็บเสื้อผ้า และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำครับผม เข้ามาก็จะเจอชักโครกกันเลยนะครับแล้วก็ที่อาบน้ำ มี shower แบบนี้ด้วยนะ แล้วก็เป็นกระจกแต่เป็นกระจกขุ่นนะยังโชคดีว่าเป็นกระจกขุ่นนะครับผม นี่เป็นไง เราจะเห็นวิวทะเลแล้วก็ วิวสระน้ำครับมีน้องเล่นน้ำอยู่นะครับ
นั่งรอฝนหยุดตก ปรากฏว่ามันตอนแรกมันตกหนักมากแล้วนะ แล้วก็หยุดไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตกอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็คืออย่าง แล้วก็ กว่าจะได้ออกอ่ะ มันก็มืดมืดแล้วนะ ก็เลยคิดว่า เออ ออกไปไปหาซื้ออะไร มากินที่ห้องแล้วกันนะฮะ
นี่ครับในที่สุดก็ได้ออกมาแล้วนะแต่ถามว่าฝนตกดีหรือยัง ฝนหยุดตกหรือยังก็ ยังนะยังปล่อยๆอยู่นะแต่ก็ ไม่ไหวแล้วอยู่ในห้องมันก็ไม่ไหวแล้วก็เลยแบบ ออกมาเดินหน่อยนึงก็กะว่าจะไปซื้อของที่เซเว่นนะแล้วก็อาจจะไปนั่งริมสระน้ำหรือไปละไปนั่งที่ห้องน้าอ้วนนะ ก็ต้องไปดูก่อนว่าจะทำอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้จะขอเดินไปเซเว่นก่อนนะครับ ดูเลย ยังคลึ้มอยู่เลยดูแบบเมฆมันยังคลึ้มอยู่เลย มืดตึ๊บใช่ นี่ครับพอออกมาหน้าโรงแรมเฮ้ยตรงนู้นสวยอะนะพอแบบดูแล้วดูตัดกับบรรยากาศแบบเมฆแบบ เมฆกำลังครึ้มๆมาตรงนู้นมันเป็นแสงอะแสงอาทิตย์อะสวยมาก นี่ครับได้ของมาแล้วเดี๋ยวกลับที่พักกันเลย นี่ครับกลับมาห้องแล้วนะ คือเมื่อกี้ไปเล่นน้ำมาครับเดี๋ยวกำลังจะอาบน้ำแล้วก็จะไปห้องนะดิครับไปกินข้าวกินอะไรนิดหน่อยนะครับผมถ้าถ่ายได้จะถ่ายนะขอตัวไปอาบน้ำก่อน แล้วเจอกัน
ก็ ไปเล่นน้ำแป๊บเดียวนะแต่ว่าไม่ได้ถ่าย โทษทีนะตอนเล่นน้ำไม่ได้ถ่ายเพราะว่าคือแบบพอโดดลงน้ำแล้วอะเอ้า มือถือก็คืออยู่ข้างบนไงแล้วก็มือเปียกแล้วเพราะตอนนั้นไม่ไม่ได้ไม่มีผ้าไปด้วยไง ก็เลยเอองั้นไม่ถ่ายแล้วกันนะอะไรเงี้ย แล้วก็ไปกินข้าวห้องน้าอ้วน พอกินข้าวห้องน้าอ้วนเสร็จก็กลับมานอนครับผม ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ จะมีอะไรต่อจากนี้นะครับผมก็ ไว้รอดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอนอนก่อนนะครับไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้เด้อ
ครับนี่ก็ประมาณกี่โมงวะเนี่ยแป๊บนึง นี่ก็ หกโมงเกือบครึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ตื่นก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับที่ จะมาลงเดินที่หาดทรายตอนเช้าเพื่อดูบรรยากาศนะครับผม น้ำขึ้นแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศ
นี่ครับกลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ คือวันที่สองอะครับมันไม่มีอะไรเลยนะ คือตื่นเช้ามา ก็ลงไปเดินแบบเดินไปเดินเล่นชายหาดนิดหน่อยครับแล้วก็เดินไปดูพวก ร้านขายของอะไรพวกนี้นิดเดียวครับแล้วก็ ขึ้นมา ขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวห้องน้าอ้วนห้องน้าอ้วนนดิตอย่างเงี้ย พอออกแล้วก็ออกจากที่พักออกจากที่พักก็ มุ่งหน้าไป ร้านอาหารเลยไปร้านอาหารมังกี้ซีฟู้ด
โอ้อร่อยมาก อร่อยสุดๆอ่ะ อร่อยแบบอร่อย อร่อยอ่ะ อยากให้ทุกคนไปกินจริงอ่ะ แม่งอร่อยแบบอร่อยมาก คือแบบปลาหมึกกรอบ ไข่ ไข่แมงดา โอ้โห มัน ปลาเนี่ยเนื้อแบบโอ้โห กุ้งกั้งอะไรเงี้ย โอ้โห อร่อยมากเลยอ่ะ ผมยังอยากไปกินอีกเลยอะนะครับ พอไปกินอาหารเสร็จอะ ก็คือต้องกลับบ้านเลย ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันที่สองก็จะไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็ กดไลค์ครับผม ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ